และนี่คือบรรยากาศการออกออนไลน์สดๆนะครับ ที่ลานกลางแจ้งของวัดบ้านไร่โคกสูงตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์นะฮะวิทยุวัดบ้านไร่โคกสูงเพชรไพวันนะครับ นี่คือ 2 ศิลปินที่เดินทางมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ดินศิลปินข้างถนนและโจสูงเนินครับ บรรยากาศของวัดบ้านไร่โคกสูงตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ